น้องคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนค่ะมาเผยเลขเด็ดค่ะสำหรับน้องแฝดหรือว่าน้องเพชรน้องพลอยกันเพราะว่ามีแฟนคลับเนาะถามกันมาเยอะมากว่ามันเลขอะไรกัน เพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะทางยายแตนหมอรำใจเกินแสนได้มีการโพสต์รูปที่ทางน้องเพชรน้องพลอยแล้วน้องแฝดทำการดึงลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยแล้วแฟนคลับแห่ถามกันว่า สรุปแล้วมันเลขไหนกันคะคุณแม่คุณยาย อยากรู้ซะเหลือเกินว่ามันเลขอะไร เราพี่น้องค่ะอาสาค่ะมาบอกทุกคนค่ะว่าไปตามสืบมาแล้ว ว่าเป็นเลขอะไรให้แฟนคลับได้รุ้นได้ดูกันเนาะแล้วก็ก่อนอื่นนี้นะคะเรานะคะเพียงเป็นแค่การบอกแนวทางสำหรับแฟนคลับที่อยากรู้เนาะแล้วก็ไปสืบให้แล้วล่ะในการที่แฟนคลับบางคนน่ะอยากถามอยากรู้อยากเห็น อยากเห็นในว่าเลขอะไรเพราะว่าบางคนน่ะเพิ่นแบบว่าบางคนมีดวงก็ถูกกับน้องเนาะในการที่ว่าถูกหวยถูกเบอร์ เพราะว่าจะมีผู้ก่อนๆที่ผ่านมาเนาะก็ให้จับลอตเตอรี่ให้ย่ายกับถือกันในงวดที่ก่อนที่ผ่านมาเนาะพี่น้องแล้วทีนี้แฟนคลับก็เลยอยากรู้อยากได้ เราก็จะมาพูดให้ฟังกันก่อนอื่นนะคะ พี่น้องคะการซื้อหวยซื้อเบอร์ค่ะ ซื้อน้อยนะคะ พี่น้องคะอย่าซื้อมากมีเงิน มีหลายซื้อหน่อยมีหน่อยก็ซื้อหน่อยเด้อค่ะพี่น้องในการเสี่ยงหวยเสี่ยงเบอร์นะคะ ไม่ถูกมาเดี๋ยวเราจะเป็นทุกข์เดี๋ยวเราจะไม่มีเงินกินข้าวนะคะ พี่น้องอ่ะก่อนอื่นนี้เลยค่ะ จะเป็นโพสต์นี้กันค่ะสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ เป็นโพสต์นี้เลยค่ะ ทางยายแตนใจเกินแสนค่ะได้มีการโพสต์บอกว่า หนูเลือกให้ยายแล้วมันหมานเด้อจ้าพี่น้องขาเป็นรูปนี้เลยค่ะ เชื่อว่าแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยคงจะเห็นกันแล้วใช่หรือไม่คะสำหรับรูปนี้เนาะที่ทางน้องแฝดกำลังจับลอตเตอรี่นะคะ พี่น้องขานี่เลยจ้ะแล้วทีนี้น่ะ ไปดูสอมพลอยดูเมื่อวานนั่นเลยที่ผ่านมาไม่มีแบบว่าข้อความจากคุณยายเนาะว่าคุณยายไม่ได้บอกในเรื่องราวนี้เพราะว่าแฟนคลับก็ถามว่าเลขอะไรคะคุณยาย ขอบ้างได้ไหมคะน้องเพชรน้องพลอยประมาณนี้ค่ะเยอะแยะมากมายจนล่าสุดนี้นะคะ พี่น้อง จะมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นขายลอตเตอรี่ เพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์ใต้รูปภาพนะคะ บอกว่าขอบคุณคุณยายแตนและน้องแฝดจ้าที่อุดหนุนลอตเตอรี่ในงวดนี้แล้วแฟนคลับคนนี้ค่ะบอกว่า ตัวไหนคะ บอกหน่อยได้ไหมคะว่าตัวไหนอยากจะซื้อตามน้อง แล้วทีนี้ค่ะทางคุณแม่ท่านนี้นะคะเพิ่นบอกว่าเต้าแฝดก็คือน้องแฝดนะคะน้องเพชรน้องพลอยนะคะ ดึง 84ดึง 84 ทั้งชุดทั้งใบจ้า ส่วนยายแตนนะคะ ซื้อ 44 ค่ะพี่น้องคะเรื่องราวนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราเพียงเป็นแค่แนวทางมาบอกต่อนะคะ พี่น้องเนาะในการที่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นกันว่าน้องซื้ออะไรเพราะแฟนคลับบางคนก็คาใจนะคะ ในการที่อยากจะเห็นหวยเห็นเบอร์ในครั้งนี้นะคะ น้องแฝดนะคะ ดึงไป 84 ทั้งชุดแล้วก็ทั้งใบเลย แล้วก็ทางแม่แตนนะคะ ดึงเพิ่นซื้อไปนะคะ เป็นเบอร์ CC เนาะก็ลองไปลุ้นกันพี่น้องค่ะว่าจะมีดวงกับเพิ่นหรือเปล่านะคะ ไม่ถูกมาอย่าไปดราม่าอย่าไปว่าอย่าไป อะไรก็ตามแต่อย่าค่ะพี่น้องขาเนาะเป็นเพียงแค่แนวทาง เราไม่ได้บังคับให้ท่านซื้อนะคะ ไม่ได้บังคับให้ซื้อเพียงเป็นแค่แนวทางมาบอกเฉยๆว่าเพิ่นซื้ออะไรเพราะแฟนคลับหลายคนก็ถามกันเข้ามาแล้วก็พูดกันหลายหลายคนมากว่าสรุปแล้วมันหวยอะไรกันคะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะเนาะเรานะคะก็มาบอกแล้วค่ะสำหรับใน งวดที่จะถึงนี้ก็ลองลุ้นกันดูเอาเองค่ะพี่น้อง มีหน่อยซื้อน้อย มีหลายซื้อน้อยนะคะ พี่น้องคะเนี่ยบางคนนะคะบอกว่าป้าสู้เมืองแล้วสู้เมืองอีก ยิบเหล็กอย่างน้อน้องเฟสว่าสันมันมาเด้อจ้ารางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ ขอนำในย่ายเนี่ยบางคนคือแบบหลายคนมากแบบขอหน่อยจ้าขอหน่อย ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะว่าจะถูกไหมเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้แหละว่าคุณจะมีดวงกับน้องหรือเปล่าบางคนซื้อไปก็อาจจะไม่ถูกก็มีนะคะ พี่น้องนะ อย่าเพิ่งวางใจไปซะทุกเรื่องนะคะ ให้นายถูกอีกเรื่องงวดหน้าจะได้ซื้อหนูเลี้ยงพันนาพี่น้องคะโตไดนอมันมาเด้อค่ะ คุณยายประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะเนี่ยยายแตนร้านจะไปตัวใดเนาะจ้าขอก็เพราะว่าคุณยายแตนนะคะ ให้การอัปเดตไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดการพูดคุยเนาะการลงรูปอย่างเงี้ยคือยายแตนคือทำเลิศมากค่ะพี่น้องคะในการที่ว่า ให้แฟนคลับได้ดูกันทุกวันได้หายคิดถึงกันทุกวันใน moment ที่เลี้ยงหลานนั่นเองค่ะ อันนี้คือเป็นเมื่อวานเนี่ย น่ารักมากในการเลี้ยงหลานเนาะในการแบบว่าเขาจะควมประมาณนี้ค่ะ เด็กน้อยก็มีดื้อบ้างแหละก็บอกสอนกันไปพี่น้องคะเนี่ยสะออนทานางพีกับน้อง พี่น้องคะเบิ่งจิล่ะ
ได้หมดโอเค เก็บให้เรียบร้อยค่ะ เก็บใส่ ต้องให้เรียบร้อยภายใน10 นาที เดี๋ยวนี้เลยปฏิบัติ ได้ไหมคะ เก็บค่ะเก็บ
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ
เก็บให้เรียบร้อยค่ะ
แล้วทีนี้น่ะบางคนก็งงว่าคนไหนน้องเพชรคนไหนน้องพลอย ดูจากท่านั่งเลยค่ะ ท่านั่งน้องพลอยคือจะเรียบร้อยนี่ค่ะพี่น้องคะใครแบบดูไม่ออกเนาะน้องพลอยจะเรียบร้อย น้องเพชรจะแบบท่านั่งแบบแมนๆหน่อยนะคะดีค่ะ อันนี้คือน้องเพชรเนาะเนี่ยน้องเพชรอันนี้น้องพลอยคือท่านั่งไม่เหมือนกันค่ะ น้องพลอยคือเรียบร้อยมากน้องเพชรคือแมนๆในจ่าประมาณนี้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะก็ลองไปดูกันเอาเองค่ะ อันนี้คือสวัสดีวันศุกร์ตอนเช้าค่ะ เนี่ยน่ารักมากเลยเนาะจากคุณยายแตนได้เอาลงให้เราได้เห็นกันนี่เลยจ้ะ ไปไล่เบิ่งกันพี่น้องคะแล้วคุณจะมีความสุขคุณสี happy enjoy ทุกมื้อที่คุณได้เบิ่งนะคะ ได้เบิ่งคลิปเนี่ยเก่งมากหลานยาย อันนี้คือเป็นคลิปเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง
นี่แหละ เยอะจังเลย ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก่งมากค่ะ เสื้อใครไม่รู้จวงหรือเปล่าไม่รู้เสื้อดำ จ้า บ๊ายบาย ค่ะ พี่ปังไปแล้วลูก
เป็นคลิปประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะก็เกือบทุกชั่วโมงเลยก็ได้นะสำหรับทางแม่แตนใจเกินแสนเนาะที่ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยอันนี้คือได้เวลาพี่น้องคะแห่ต้นเงินไปวัด อันนี้ก็คือวันนี้เลยเนาะน้องก็ทำการได้ว่าเออเนี่ยในการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะแล้วก็ทางคุณยายได้เอาให้เราได้เห็นกันเนี่ยค่ะพี่น้องคะน่ารักมากๆเลยนะคะ เลื่อนเบิ้งเหมือนได้ก็มีความสุขพี่น้องคะในการเบิ้งน้องแฝดเนาะเพราะว่าคือจังวาแหละเป็นแฝดที่แฟนคลับก็ให้การตอบรับให้การชื่นชอบเยอะเหมือนกันค่ะสำหรับเต้าแฝดในทุกๆเรื่องราวอ่ะใครเห็นก็ต่างเอ็นดูอันนี้เป็นเมื่อเช้าคือกันพี่น้องคะเนี่ย ไปลองรับชมกันนะคะพี่น้องขากับมุมมองที่น่ารักค่ะ ของทางน้องเพชรน้องพลอยค่ะสาวนะคะของทางบอสบอยซอแอนอรดีค่ะ ก็ลองไปติดตามดูกันเองนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็เรื่องราวในคลิปนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในการซื้อหวยซื้อเลขซื้อเบอร์ในครั้งนี้นะคะ เราเพียงเป็นแค่แนวทางคือย้ำแล้วย้ำอีก เพราะว่ากลัวกลัวว่าจะมีคนแบบว่าอคติ กลัวคนที่จะมาดราม่าว่าบอกเลขกับว่าถืออันนั้นอันนี้กับว่าถือประมาณเนี้ยเพราะว่ามันมีเกือบทุกคน แล้วก็คือจังว่าแหละเพิ่นเป็นคนดัง มีทั้งคนรักและคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้แบบมีคนมาพูดอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละถ้าใครเห็นก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ไปแบบกดสแปมเอานะคะสาวพลอยผู้หนึ่งเลยกะสิกดคือกันแหละพี่น้องคะในการที่เจอคอมเมนต์ที่ลบๆในทางลบเชิงลบนะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เธอมีข่าวเรื่องราวเพียงเท่านี้ค่ะยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ